มาต่อ EP 2 ในไบโอมสะวันนามาดูกัน
รถทีม
ตรงนี้ผมปลูกข้าวเสร็จเรียบร้อย โห
นี่บอกว่าตาเรือส้ม
ฝั่งนี้ผมไม่รื้อออกเพราะอันนี้มันเป็นทางลงเหมือง นี่ครับลงเหมือง โคตรไกล กาเวล บอกเลย ผมทำบันไดไว้ให้มันสบาย มันโอ้โหผมวิ่งโคตรเร็ว แล้วมาดูตรงทั่วไบโอมสะวันนาหน่อยฝั่งนี้มันเป็นภูเขา ของสะวันนา โต๊ะคราฟอยู่ฝั่งสามฝั่ง เดี๋ยวผมทำ ผมลองวางสโนว์บอลไว้ตรง หิมะก่อน หิมะมันก็ไม่ได้ครับบอกเลย โอเคตรงนี้มันเป็น ผมทำแอร์ไว้ด้วยครับแอร์บล็อก snowball ตรงนี้มันเป็นบล็อกโต๊ะครับ เกล็ดทอง โอ้โห โคตรงงเลย รางรถไฟกล่อง แกงอะไรวะเนี่ย ทุกคนครับอันนี้ Minecraft EP 2 EP 1ถ้ายังไม่ดู ถ้าคุณยังไม่ดู EP 1ก็ไปดู EP 1ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอ ทำเดี๋ยวขอแปลเป็นฟักทองก่อนตรง ที่ลมมันจะได้สว่าง สวัย โอเค เดี๋ยวผมจะทำรางรถไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะไปประตูเนเธอร์ก่อน โอเค จุด ไป ตรงนี้มันมี glowstone glowstone หา ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ อยู่ในเนเธอร์ แต่ความจริงแล้วมันก็หายากอยู่นะ ผม ไม่มาเอา glowstone ก็กลับ เดี๋ยวผมขอเดินออกไปสำรวจรอบบ้านก่อน นี่ครับบ้านผม แต่ผมยังไม่มีโต๊ะ enchant เลย เดี๋ยวผมทำหาโต๊ะ enchant เลย ทำโต๊ะ enchant ยังไม่มีของอะไรที่จะมา enchant เลย เอาเพชรมา craft ชุดเกราะ โอเค ไม่มีอะไรแปลให้เลย เดี๋ยวผมขอ ลบของออกก่อน ของสิ่งนี้ไม่ใช้ โอเค ทำชุดเกราะเสร็จ แล้วเดี๋ยวผม ขอ enchant ชุดเกราะก่อน เอายังไม่มีนี้เลย บอกเลยหาโคตรง่าย ไม่ใช่นี้ โอเคได้แล้ว หน้ามันคล้ายกับแก่นิดหน่อยนะแต่ผมก็รอ โอเค มืดแล้วครับ เดี๋ยวผมสร้างบ้านให้ NCP ก่อน เดี๋ยวผม สร้างบ้านให้ NCP เสร็จ เดี๋ยวผมจะเสกชาวบ้านมา ไม่ใช่ ผมจะเอาใช้ ไม้นี้ไม้สวรรณา
ไข่เจียวไข่ดาวไหมเย็นเนี้ย
โอเคสร้างบ้านด้วยไม้สวรรณาเพราะมันเป็นไบโอมสวรรณา ให้ NCP ทีนี้ก็หา SCP กัน เดี๋ยวครับนี่มัน NCP นี่ เดี๋ยวผม ทำรั้ว แบบนี้ให้บ้านของ NCP หน่อย โอเค
โอเคแปลว่าอะไรพี่ ฮะ พอ โอเคแปลว่าอะไร
ผมก็ไม่รู้นะว่าโอเคแปลว่าอะไร
อ้าวก็เห็นพูดโอเคโอเค
เข้าใจครับ
แปลว่าเข้าใจเหรอ
ใช่
ไม่จำใหม่ มันไม่แปลว่าตกลงเหรอโอเคเนี่ย เดี๋ยวไปถาม Google ก่อนโอเคแปลว่า โอเคแปลว่าจังได้ แปลว่าตกลงนั้นง่าย โอ้ โอ้บ่ได้ต่างกันเลยว่ะ คือกันครับ ลิง เหมือนลิง
ดูครับทุกคนนี่ครับ อัปเดตประตูเนเธอร์หรือประตูนรกเลเวล2ประตูเลเวล2ปลูกให้ข้าวโตเลย โอเค โอ้โห ดูประตูเนเธอร์เลเวล2ผมเรียกว่าอัปเกรดถูก นี่ผม อัปเดต ผมอัปเกรด ในประตูเนเธอร์ เดี๋ยวผม เอานี้ออก เดี๋ยวผมเปลี่ยนอันนี้ โอเค เสร็จแล้วครับ ประตู เนเธอร์ ทำหลังคาบังไว้ด้วย มันใกล้มืดแล้วแหละ โอเค เอ้า ยังไม่นอน ไปนอนเลย เดี๋ยวผมปักทอสไว้ก่อน เดี๋ยวตรงนี้มันมีน้ำใต้ดินด้วยเหรอ นี่มันน้ำบ่อน้ำอะไรวะเนี่ย ช่างเถอะตัก ผมปักทอสไว้แล้ว โอ้โห ของแค่นี้ก็พออยู่นะ ผมยังไม่ใส่หมวกเลยดิ ทีนี้มันก็ไม่สวยสิ ใส่เลยครับ มันดูเป็นมิติขึ้นเลย เดี๋ยวผมไปเอนชาร์ดดับ
ข้าวอะไรทีนี้
เพชรเลย
กินอย่างงูเขา
โอเคซะทำดาบเพชรเอนชาร์ด เซต โอ้โห นี่ครับผมใช้ ชุดเกราะเพชรเพราะอะไร นี่แหละครับผมใช้นี่คือเพชรครับเป็นสีฟ้า มีใครชอบสีฟ้าก็อย่าลืม กด ไลค์ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งครับที่ชอบสีฟ้า ผมชอบครับสีฟ้า
ผมชอบสีแดงครับ
สีแดงอะไร
ก็ผมชอบสีแดงเนาะ
นี่ครับตรงนี้นั่นก็
อันดับสองชอบสีดอกเ
ผมใช้ที่เอ็น ชาร์จเลย โคตรอะ ผมใช้
อีกหน่อยก็สีธัญญา
อย่าพูดได้ไหมครับ
เอ้า
โอ้โห
มึงก็เล่นเกมอย่างเดียวไม่ได้ถ่ายคลิป
ดู ผมกำลัง
ทำไมถ่ายนานจัง นี่แหละโทรศัพท์ด้วยความจำเต็มเยอะถ่ายนานเกินอ่ะ
ผมตัดไม้สวรรค์หน้าก่อน ตัดใบไม้ด้วย
ความจำเต็มโทรศัพท์ก็ช้านะ
ตัดไม้สวรรค์หน้า
ไหนไม่สำคัญเราก็ลบออกบ้าง
ตัดใบไม้สวรรค์หน้าเฉย ไม่อยาก อันทำคลิป เมืองหลวงนี่ผมลบออกไปแล้วผมเบื่อ อันนี้แหละ สิ่งนี้ ผมลืม เลยนี่ว่า ผมกำลังลืมต่อเติมประตูเนเธอร์ นี่ครับ ต่อเติมประตูเนเธอร์เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวทำ ฟาร์ม เดี๋ยวผมเอาเนื้อสัตว์มา เดี๋ยวผมทำคอกสัตว์ไว้ตรงนี้
ยูทูบพี่ที่ต้องลงทะเบียนมาหนู ฮะ
ไม่ใช่กระดูกหมาสิ ผสมพันธุ์น้องหมู เลย ใส่ไปปุ๊บเสร็จเรียบร้อย ฟาร์มน้องหมู ไป โอเคน้องหมูเยอะแล้ว แล้วต่อไปเดี๋ยวผมจะ สร้างอันนี้ดีกว่าทาง นี่ครับ
เก็บของไว้ มีถุงดำถุงหยังบ่ ข้างล่าง
ก็ได้ไงเก็บเสร็จหมดแล้วของเรา
ให้ของข้างล่างผมซื้อป้า
เราเก็บมาหมดแล้ว
มา กูสิพาต้องซื้อมาไหมเก็บไว้หรอบ่
อ๋อเหลือใส่ถุง ถุงดำข้างล่างนี่อยู่
โอ้โห
เหม็นครับ
นี่ครับกำลัง ขยายรั้วอยู่ครับรั้วแค่นี้มันอาจจะเล็กเกินไปก็ได้นะ
ฮะ
ผมก็เลยทำใหญ่แบบนี้
ขนของลงไปเลยพี่ เอาไปใส่รถเลยบ่เนี่ย
โอเคขยาย
ใส่เลยไป
ฟาร์ม หมู
แต่ห้องใส่ยืด เดี๋ยวไปเก็บของก่อนนะ
เสร็จแล้วครับฟาร์มหมู อีกหน่อยเดี๋ยว โหคนสวรรค์หน้า ผมทำแบบนี้เลย ต่อไปผมจะทำเป็นฟาร์มแกะ โอเค perfect เรียบร้อย นี่ครับ โอเค แล้วต่อไปผมก็จะใช้ สีครับ นี่มันตอนเย็นแล้วนี่ เดี๋ยวผมเข้าไปนอนก่อน เดี๋ยวผมจะอัปเกรดประตูก่อน โอเค เดี๋ยวผมดูพระอาทิตย์ตกก่อนดีกว่า ครับทุกคน